โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมใน GAP Random นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map เอ่อ LILY'S DAYCARE Escape เวอร์ชันสอง Obby นะครับผมใช่แล้ว ซึ่งวันนี้ผมแต่งตัวเป็นเด็กน้อยเลยนะครับผมชุดก้อนเมฆนะฮะซึ่งนี่ไม่ใช่ชุดผมจริงๆหรอกแต่ว่าพอเข้าเกมมาแล้วมันแต่งตัวให้เป็นชุดนี้ <laughs> นะครับผมใช่แล้วเพราะงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ เอาไว้ดูเด็กใช่ไหมก็คือแบบเหมือนสมัยนี้เนาะสมัยนี้เขาก็จะติดกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้านเนาะใครที่มีลูกนะครับผมเอาไว้แบบเอาไว้ดูลูกตัวเองเวลาแบบไม่อยู่บ้านเนาะใช่ไหมสำหรับคนที่แบบไม่ได้อยู่บ้านแล้วลูกอยู่บ้านแล้วแบบจ้างพี่เลี้ยงมาใช่ไหมครับเออก็จะต้องติดกล้องเนาะเออโอเคลงมาแล้วเอาละกระโดดดอยๆลงไปข้างล่างอะอ๋อห้ามเหยียบพื้นตรงนี้นะครับ พื้นมันเป็นลาวมันเป็นไอมันร้อนนะครับอ่ามาตรงนี้เพื่อกดปุ่มเหรอกดปุ่มเพื่อหยุดควันหรือเปล่าเอออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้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 นะฮะ <laughs> เขานึกว่ากดปุ่มหยุดควันนะครับ ไม่ใช่เนาะอันนี้ปุ่มเปิดประตูอ่าฮะแล้วปุ่มเนี้ยอ่าเปิดควันนะฮะโอเคเด้งดึงเด้งดึงว้าวควันมีประโยชน์มากเลยทุกคนควันอย่างแรงเปิดลิฟต์อ้าวอ๋อไม่ใช่อันนี้ restart ลิฟต์ <laughs> เฮ้ยห้ามกดนะครับปุ่มนั้นนั่นน่ะปุ่มข้างล่างนั่นมันจะ restart นะครับโอเคมาแล้วอึ๊บทำทางเพื่อขึ้นขึ้นไปข้างบนใช่ไหมทำทางเพื่อขึ้นไปข้างบนโอเคเราขึ้นมาแล้วนะครับเลี้ยวขวาไปเลยลงล่างอึ๊บที่ไหนกันล่ะเนี่ยมีไอ้นี่ด้วยเลโก้นะครับอู้มีเป็ดเป็ดสีเหลืองโอ้ยใครฮะตัวใหญ่มากๆเลยนะครับเขามีไฝขี้แมงวันด้วย <laughs> เขาคือลิลลี่หรือเปล่านะครับเพราะแบบนี้คือ Lily Daycare ใช่ไหม Lily Daycare Escape เวอร์ชันสองเขาน่าจะเป็นป้าลิลลี่แน่ๆเลยทำไมป้าลิลลี่ตัวใหญ่จังอุ้ยเขาหันหน้ามองตามเราด้วยทุกคนเห็นปะอู้สยองเหมือนกันนะครับเนี่ยป้าลิลลี่เป็นญาติกับผีเสื้อสมุทรหรือเปล่าทำไมตัวใหญ่อย่างนี้เนี่ยนั่นน่ะสินะเขาต้องมีสายเลือดของผีเสื้อสมุทรอยู่แน่ๆเลยทุกคนอึ๊บโอเคเนี่ยอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยอ๋อเอาไว้ตีนะครับแสดงว่าข้างหน้าต้องมี boss fight แน่ๆนั่นไงล่ะมาหวดอะอ๋อหวดไม่ได้เหรอ โอ้โหนึกว่าจะหวดได้นะครับ แล้วทำไงอ่ะ อ๋อไอ้ก้อนๆนี่เหรอ ให้ตีก้อนๆนี่หรือเปล่าตีก้อนๆใส่ป้าลิลลี่ใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าไม่ใช่ หรือให้เราหนี ผมว่าเราหนีแน่ๆเลยต้องให้เราหนีแน่ๆนะครับเฮ้ยกดปุ่มไม่ได้ต้องต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนเอาไอ้ที่ตีๆอยู่ออกก่อนนะฮะกดปุ่มอ้าวก็กดไม่ได้อยู่ดี เอ๋ ยังไงกันล่ะเนี่ยอ๋อหรือกดปุ่มข้างบน นะฮะกดปุ่มข้างบนโอเค แล้วกดข้างล่างต่อใช่ไหมอ้าวไม่ใช่ เอ๊ะอ้าวป้าแกเลิกไล่แล้วนะฮะ อ๋อกดปุ่มเพื่อเปิดประตูให้ป้าแกไปกิน <laughs> กดปุ่มเพื่อเปิดประตูให้ป้าแกมากินเนื้อตรงนี้นะครับตรงนี้มันมีเนื้ออยู่ในตู้อ๋อ แล้วพอป้าแกกินเนื้อปุ๊บก็ก็จะโดนขังนะครับป้าแกโดนขังเลย อ่า ไอเราก็นึกว่าให้ทำอะไรโอ้กดปุ่มล่อเนื้อป้าลิลลี่ อ่ากว่าจะ get ทำเสร็จแล้วถึงจะ get นะฮะ <laughs> โอเคว้ายจะตก อู้พัดลมแรงมากเลยทุกคนอืม พัดลม super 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 แรงอ๋อต้องกดเนาะห้ามกระโดดใส่ โอเคบินมาเลย ขึ้นเครื่องบินหรอ ได้เลยจ้าขึ้นเครื่องบินไปเลยเจ้าเครื่องบินบินไป กดปุ่ม อ่ามีทางไปต่อ กระโดดลงไปข้างล่าง เด้งดึงไหมอ๋อเด้งดึงขึ้นมานะครับตัวนี้มีดวงดาวด้วยแฮะมี เอ่อ อู้กระเด็น ว้าว เราตัวใหญ่หรือว่านี่มันเป็นดาวจำลองผมว่าน่าจะเป็นแค่ดาวจำลองนะฮะ เออตรงนั้นมีให้ลงไปเอาเป็ดด้วยไปดีไหมทุกคน ไปแล้วกันนะครับอ่าไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าเป็ดทำอะไรได้ แต่ก็ขอหน่อยแล้วกันนะไหนๆก็เห็นแล้วนะครับ ฉันจะเอาแกกลับไปบ้าน เออ ตาย <laughs> เฮ้อเป็นเพราะฉันอยากได้แกแท้ๆฉันถึงได้ตายโอ้เจ้าเป็ดแย่มากเลยแต่ไม่เป็นไรยังไงก็อยากได้อยู่ดีผมจะเอาไปวางไว้บนอ่างน้ำเวลาผมไปอาบน้ำทุกคนนะฮะอืม เปิดไม่ได้ต้องใช้ไอ้นี่ใช่ไหม ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ อ้าว แล้วจะแล้วจะออกยังไงอะ แล้วแล้วแล้ว เออ เออกด R หมุนอ๋อต้องกดปุ่ม R เพื่อหมุนติ้วๆนะครับกดตีธรรมดาไม่ได้ โอเค โถเอ้ย ในประตูนี่แหละแข่งรถหรออ๋อไม่ไม่ได้แข่งรถเราขับรถคนเดียวนะฮะ ขับรถเพื่อผ่านด่าน โอเคไม่ยากไม่ยาก easy easy สบาย สวย เรื่อยๆเลยนะฮะ เรื่อยๆเลย โอเคถึงแล้วอุ้ยรถล่วงเลยอุ้ยใครอะ เด็กตัวยักษ์ทุกคนอู้ สู้กับเด็กตัวยักษ์สู้ด้วยไอเนี่ยนะนี่แน่นี่แน่อะ ตายแล้วสู้ยังไงอะ สู้ยังไงอะ หรือว่าเขาห้ามสู้ เราต้องหนีเหรอ อ๋อเราต้องหนีแน่ๆเลยทุกคนห้ามสู้ห้ามสู้เราต้องขึ้นบันได ใช่ไหม ขึ้นบันไดอ้าวขึ้นบันไดโอ๊ยเจ็บ แล้วสู้ยังไงอ่ะเว้ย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 กิ้ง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 หลุนหลุน <laughs> อ๋อนี่ไงเนี่ยตัวอ๋ออ๋อ เมื่อกี้เมื่อกี้ตูดเขาแดงทุกคนเมื่อกี้ตูดเขาแดงผมรู้ละเราต้องรอเขากิ้งใส่แล้วเราก็ไปตีตูดเขานะฮะ อ่าเข้าใจละเข้าใจละ เก็ตละเก็ตละ อะไรกิ้งมาว้าย เจ็บนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอาคืนไปหนึ่งที เฮ้ย นี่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 เลือดเราเหลือน้อยกว่าเขาเราโดนอีกทีเดียวเราตายเลยทุกคน แต่เขายังโดนได้อีก เฮ้บกระโดดหลบเราโดนทีเดียวเราตายเลยนะตอนนี้ เดี๋ยว หลบไม่พ้นหรอ แง่กลับมาสู้ใหม่ มาตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันจะต้องทำยังไงกับแก ฉันรู้แล้ว มาเลยสู้กันอย่างลูกผู้ชายนะฮะสักพักเด็กคนนี้บอกฉันเป็นเด็กผู้หญิง <laughs> เฮ้ย เราต้องอยู่ห่างๆไว้นี่อ๋อต้องกด R เท่านั้นกดคลิกซ้าย กดคลิกซ้ายตีมันไม่เจ็บนะครับ ต้องกด R มันถึงจะเจ็บอืม โอเคโอเค หลบดีๆหลบดีๆวุบ อ่าฮะอ่าฮะมาตั้งสมาธิหลบไกลๆเพราะว่ามันกิ้งโดนเราง่ายถ้าเราอยู่ใกล้นะฮะ โอเค ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ฉันจะหวดก้นแก ฮึบ ฉันรอหวดก้นแกครั้งสุดท้ายอยู่นะรีบๆกิ้งมาเลยตาย ฮ่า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  เฮ้ย สบายสบายนะฮะ เอาล่ะปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นมาแล้วก็กดปุ่ม R ตรงนี้เออ อันนี้อะไรเข้าได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับ เป็นทางที่เฮ้ยอะไรเฮ้ยมีตัวไล่ก็ไม่บอกเพิ่งได้ยินเสียง เดี๋ยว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 ผมก็เดินเล่นซะตั้งนาน เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยโอเคตกมาที่ไหนอ่ะเว้ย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 เข้าปากแหละ เหม็นจัง อะไรเนี่ยสู้เหรอนี่แน่ นี่แน่ สู้เรื่อยๆเหรอ ไม่น่าใช่ เราต้องเดินหนีผมว่า ผมว่าใช่ อ้าว ต้องสู้เรื่อยๆเหรอ สู้เรื่อยๆเหรอ กดตีแต่กดตีทีเดียวได้ไหมอ่ะ เหมือนจะไม่ได้ทุกคน ต้องปุ่ม R เท่านั้น แล้วมันให้เราตีตีแบบกดคลิกซ้ายทำเพื่ออะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้ <laughs> นั่นน่ะสิ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ลูกบอลเด้งดึงเหรอ ไม่ใช่ มันคืออี้ มันคืออี้ทุกคน เฮ้ย ฮึบ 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 โอเค อันนี้ต้องหลบเนาะ อืม แกว่งไปแกว่งมา อืม ฮึบ อ้า อู้ยากยากยาก อุ๊ยตกอีก อืม ผมว่าดูมุมสูงน่าจะง่ายสุด ฟืบ ฟืบ วิ่ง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 โอเค ฟืบ ฟืบวิ่ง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 โอเคฟืบ ฟืบ ฟืบวิ่ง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 โอเค แล้วก็เหยียบอี้นะฮะ ลอยขึ้นไปข้างบน อ่าฮะ กดปุ่มอ้าว กดปุ่ม กดปุ่มเพื่อ reset อี้อ้อยเอาอี้มาทำเป็นสะพาน <laughs> เอะ ผมเหม็นมือตัวเอง ทุกคน ผมเหม็นมือตัวเอง เออจับอี้ ถ้าเป็นอี้ตัวเองก็ว่าไปอย่างนี้อี้ชาวบ้านแถมจับแบบไม่มีถุงมือด้วย แล้วก็ไม่มีกระดาษเช็ดชู่เออจะอ้วก เออ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยผมละเหนื่อยใจ นะฮะ เหนื่อยใจจริงๆโอ้หลบเลเซอร์นะทุกคน เลเซอร์เลเซอร์ เลเซอร์เลเซอร์ เฮ้ย เลเซอร์เล เอเลเซอร์โอเค จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เฮ้ยอย่าตกสิโอเคถึงแล้วนะฮะ อืม ไปกันต่อไปกันต่อ วิ่งหน้าตั้งวิ่งหน้าตั้งวิ่งหน้าตั้งไม่หยุดวิ่ง วิ่งเรื่อยๆ โอ้นี่อะไรเนี่ยยานอวกาศมียานอวกาศอยู่ในตัวของคุณครูลิลลี่อย่างนั้นเหรอ เพราะว่าเราโดนคุณคุณครูลินดี้ กินนะฮะอันนี้อะไรอ่ะ กดใช่ไหมกดกดเพื่อจุดเนาะแล้วเราก็ขึ้นใช่ปะ อ่าเราต้องขึ้นให้ทันใช่ไหมเนี่ย ขึ้นให้ทันก่อนขึ้นแล้วเข้าแล้วเนี่ยอ้าวทำไมไม่เข้า เอ๋ เอ๋อ๋ออ๋อประตูมันจะเปิดทีหลังโถเอ้ย เอาล่ะไปลุย เราขี่ยานอวกาศออกจากตัวคุณครูลิลลี่นะครับคุณครูลิลลี่เอายานอวกาศเข้ามาในตัวได้ไงวะ นั่นดิงงมากเลยเกาหัวแกกๆนะฮะ <laughs> เฮ้ย งงเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรไปเราออกจากที่นี่กันดีกว่านะครับผมคุณครูลิลลี่แกเป็นญาติกับผีเสื้อสมุทรเนาะ แกตัวใหญ่แกอาจจะเอาเข้าไปได้แต่ไม่รู้เหมือนกันเอาเข้าไปทางไหนนะฮะ <laughs> เฮ้อ ออกมาแล้ว เย้ วู้ฮู้ ออกมาจากตัวคุณครูลิลลี่แล้วนะครับไอ้รูนี่มันคุ้นๆเหมือนจะเป็นรูอะไรบางอย่างที่สกปรกสกปรกนะเนี่ย <laughs> โอเคออกมาแล้วนะฮะมาโผล่ที่ไหนเนี่ย อู้ ข้างนอกมียานอวกาศทุกคน เห็นปะยานอวกาศ ตรงนั้นมีสถานียานดาวเทียมนะครับเดี๋ยวนะเนี่ยจานดาวเทียมแล้วก็อวกาศมี rocket launcher ตรงนี้อืม อุ้ยมีหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ร้าย ลิลลี่ ลิลลี่หุ่นยนต์นะครับเวอร์ชั่นสองพัน ฮ่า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 ทำไมตายง่ายจังวะ งงจัดเอ้ย ยังไม่หมดเหรอเฮ้ยใครอีกอะ รอบนี้ใครอะ ตัวอะไรอีกอะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยวาร์ปได้ เฮ้ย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  มีโล่ด้วย เดี๋ยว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  <laughs> ทำไมเก่งอะ เฮ้ยทำไมดูเก่งอะไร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 อู้กระโดดหลบกระโดดหลบโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าวาร์ปด้วยอย่าวาร์ปอย่าวาร์ปอย่าอย่าไอ้เกาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดหลบรัวๆเกาะเกาะเต็มตัว เกาะเต็มตัว เอ้ยเกาะเต็มตัวเอ้ยตายอย่ามีฟื้นอีกรอบนะอย่ามาร่างสามนะจ๊ะ อย่าระเบิดฟอร์มร่างสามนะจ๊ะ โอเคเราชนะแล้วนี่แหละ หลุมหลุมอากาศหลุมดำ black hole หรือหลุมมิติ นะฮะ โอเคออกมาแล้วอ่ะชนะแล้ว วู้ฮู้ ชนะแล้วเจีย เย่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 ผมกำลังยิงตัวเองนะฮะ <laughs> เฮ้ยทำไมผมเต้นเท่จังนะฮะ เฮ้ยโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ map นี้นะครับผม LILY'S DAYCARE Escape เวอร์ชันสอง Obby นะครับสนุกดีนะครับโดยเฉพาะ boss fight boss fight ตื่นเต้นมากเลยทุกคน <laughs> ฮิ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 